จะเป็นทุกอย่างจะเป็นนักตบอลจะเทควันโดจะอะไรเงี้ยเป็นนักดาบผมนักดาบเพิงจะเป็นวินมมเตอร์ไซค์จะเป็นล็อกสตาร์จะเป็นอะไรเป็นทุกอย่างเป็นยุคนี้สามารถให้เด็กค้นหาตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะค้นหาไปเรื่อยๆอาชีพเด็กก็คือเสิร์ฟเสิร์ฟหมดอาชีพไม่นองใช่ค่ะก็ให้ให้ลองทุกอย่างค่ะค่ะ ตัวนี้ก็คือบอกแต่หมายถึงว่าการเรียนรู้เขาต้องมีในทุกๆวันใช่ไหมแม่เลยให้น้องออกไปเจอโลกว่าก็จริงๆก็คือทุกวันคือการเรียนรู้อหะค่ะก็สําหรับเด็กน้องเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนสมองนะเซลล์สมองเขาอะไรเงี้ยทุกอย่างคือใส่อะไรไปมันก็จะแบบมันมันเป็นช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจริญเติบโตแบบยิ่งกว่าทวีคูณอ่ะคือตอนนี้ก็คือใส่อะไรไปก็แบบ เป็นการเรียนรู้หมดเลยหลายคนก็ชมว่าน้องเป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยครับม่ถ้าสมมติว่าออกกําลังกายแมนๆก็ทาได้ทำได้ค่ะก็มีเด็กผู้ชายที่บ้านด้วยสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแม่ก็ไม่ใช่คนหวานมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกสาวอะก็ก็กลัวว่าจะไปทางนู้นเกิดก็พยายามจะก็พยายามดึงใช่ก็พยายามดึงให้แบบเออเป็นมีความเป็นหญิงด้วยอะไรเงี้ยใช่ ที่บอกว่าน้องน right? ้องมีความแบบแมนแมนขึ like ้นไหมคะแมนขนาดไหนคะแม่ชมก็เป็นปัญหาที่ใส่พี่เข้ามาหรือไม่ก็จะตีนิสัยพี่อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับเด็กผู้ชายเลยแบบบางทีกิริยงกิริยาหรือว่าจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็ก็อาจจะทําอะไรแรงเหมือนเด็กผู้ชายเพราะว่าเล่นกับพี่อะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีบ้างที่มก่อนหน้านี้บอกว่าน้องแต่ข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะน้องมีแบบพูดถึงโรงเรียนบ่อยมากขึ้นไหม ชัว่าเขาเหมือนเขาก็รับข้อมูลว่าเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียนะแต่ชัวว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่เนาะคือเขายังไม่ได้มีเซนต์ว่าเออแบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาเขายังไม่เข้าใจเขาเข้าใจไหมคะว่าจะต้องมีกระเป๋าเพื่อที่จะไปเขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเรา่เริ่มเริ่มเอากระเป๋ามากขึ้นหอยังคะตอนนี้ก็มีแบบเหมือนชอบ ชอบเล่นชอบเล่นที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียนเล่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเดินเข้าประตูอะไรกอย่างไปแล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่มารับอะไรเงี้ยแล้วแม่ชอบก็มีเกาะรั้วไหมคะเพื่อสมจริงวย่ที่ก็อยู่ก็อยู่ที่เดิมไงก็อยู่ที่เดิมเพราะว่าไปแป๊บเดียวแบบนับหนึ่งไม่ถึงสี่ก็ออกมาเลิกเรียนแล้วแสดงว่าก็มั่นใจแล้วว่าถ้าไปส่ง เกลถึงโรงเรียนจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าซ้อมไปแล้วหลายเดือนคิดว่าวันแรกๆอ่ะไม่ยังไม่ยังไม่ร้องค่ะแต่ว่าต่อต่อไปเนี่ยไม่แน่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือต่อให้แบบตื่นเต้นที่จะไปแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กพอเขารู้ว่ามันต้องไปโรงเรียนทุกวันอีกเป็นปีๆอ่ะแบบแบบไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่อ่ะเออเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยต้องมาทุกวันเหรอเนี้ยอะไรงี้วันนี้ยไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ย ม่เตรียมตัวกับความเหงาอย่างไงไว้บ้างคะา,าเดี๋ยวข้าง,งานก็อาจจะไม่มีเพื่อน,องงนเท่ากันหรือมาหรือว่าอะไรอเออคือฉัว่าถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจว่าวันหนึ่งอะมันเร็วมากเออเอาจงริงอะเหมือนเรายัางทันทําไม่ทันทําอะไรเสร็จเลยลเล,ลิกเรียนละอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไปทัได้เหงาว่างที่อยู่ใช่ใช่คือถ้าคนเป็นแม่ฉัว่าจะจะเข้าใจว่ามัน ชมว่าจนจนโตจนออกจากบ้านไปเลยหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะแยกกันอย่างนี้นจริงๆอ่ะมันถึงรู้สึกว่าความเงียบคืออะไรไอะไรเงี้ยก็ตอนนี้น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะในการรับงานนะคะแม่ชมเราจะต้องมีการลาโรงเรียนบ่อยๆนะครับเพราะว่าอพอๆก็พุ่งกระจุกนตลอดเลยคืคอไม่ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะก็ตามสภาพก็เราก็ไม่รู้ว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะพูดง่ายๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่า คุณลูกค้าจะซัพพอร์ตน้องไปถึถงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้วางแผนไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรก็ดูตามสถานการณ์ไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแล่ใกล้ถึงหรือว่ดจะใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้วใช่เตรียมอะไรยังไงกันขนาดไหนก<อ>็ไม่ได้ไม่ได้ทําอะไรมากค่ะก็คงทําบุญแล้วก็กินข้าวกันยอะไรเงี้ยแค่นี้เขต,ต้องมีงานสำหรับแฟนๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคะแกงบนพืชไหมเลยแฟนค่ะแฟนมีดอย่างเงี้ยแม่ กะแฟก็ให้มันเป็นไปตามคันลองของธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีธุระไปกับแม่พอดีก็ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้สะดวกก็ไม่ก็ไม่ไปแม่แจ้งขาร่วมงานว่าที่ใกล้จะวันเกิดแก้ลนะนี้บอกเขาบอกเขาแต่ว่าก็อย่างที่บอกเด็กเขาไม่รู้อะว่าวันที่30คือวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เก็ตเกิดแฟนแฟนเพจุเขาตื่นเต้นกันแต่ว่าตีมโตว่าจะมดเกิดน้องเกลมาอะไรโมเจก็เจอจริงเหรอคะมีโปรเจกต์และโปรเจกต์ไันให้น้องแล้อ๋อค่ะต้อตีแทนเจตีแจแทนน้องไหมคะอาจจะมีแบบโปรเจกต์น้องอยู่หลังตุ๊กๆุ๊กทุกคันอะไรอย่างนี้ยอย่างนั้นหรอมีเหรอเธอปินเลยค่ะเดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเก็เดี๋ยวเก็ค่ะแล้วทำในธุรกิจของแม่ ค่ะเต็มตัวใชไหม,มเปิดอะไรเปิดค่ะคิดไห่ค่ะเต็มตัวอ๋อค่ะคือจริงๆอ่ะเราก็เออ่ตัวบริษัทอ่ะเราก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงก่อนตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว,ว,ว,วาทาวส์แอบบี้จริงๆเราเปิดตัวประมาณช่วงนี่แหละประมาณ2,20 0อะไรเงี้ยค่ะ2,19 0 2,20 0จำไม่ได้แล้วเออค่ะแต่ว่าก็ออฟฟิศก็ย้ายไปเรื่อยๆตอนช่วงแรกๆกๆๆ็ ไปสิงอยู่กับออฟฟิศคุณน็อดอะไรเงี้ยค่ะแล้วตรงมตอนหลังมันก็มันก็ขยายอะเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็อยากมีที่ที่กว้างขึ้นมีที่เก็บสต๊อกแล้วก็แบบเออมีที่ดีๆให้พนักงานแบบว่าเป็น NY v i r o n m e n t ดีๆให้ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ใกล้บ้านชมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีก็จะได้มีที่แบบที่ไปคิดงานที่ไปไประชุมอะไรที่มันแบบ กิจลักษณะเพราะตัวชมเองก็ตั้งใจว่าปีนี้ก็อยากมาโฟกัสตรงนี้ให้มากขึ้นก็อยากเพราะว่าก็เปิดมา4ีหปีแล้วก็โอเคก็แฮปปี้แต่ว่าก็คิดว่าอยากให้มันโตอีกแต่ซึ่งก็แปลว่าเราก็ต้องให้เวลากับมันอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าเออมีออฟฟิศใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะตอบโจทย์อะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าได้บ่อยขึ้นงานมันก็เดินมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเราเข้าอ่ะมันเราต้องไปตัดสินใจไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ เราไปบ่อยงานก็เดินใช่วัน<ล><ช>ที่ผ่านมามแม่ก็เริ่มไลฟ์ขายของเริ่มแบบก็จ,จริงจังมากค้อแม่อะไรกันก็ยังไม่ได้ถึงกับไลฟ์ขายอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปักตะกร้าไม่<ะ>ไม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังงงๆกันอยู่ว่าว่าแบบเออเป็นช่องทางไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาก็ช่องทางก็เว็บไซต์ของเราเนี่ยแหละที่แบบว่ามันก็ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะขนาดเว็บไซต์แม่ยัง เอาาภยในกีีนาทก็แล้วแต่สินค้าแล้วแต่แล้วแต่ SKU กันไปคือบางอันถามว่ามีวืดบ้างไหมก็มีมีบ้างมีแบบว่าเดาทั้งผิดอะไรเงยมันก็เออถั่วถั่วกันไปก็เราก็เรียนรู้ไปอะค่ะก็แม่จะปักตะกร้าไหมล่ะแต่ว่าจริงจังในการเป็นแักต้าอนไน์คืออันนี้ยังไม่ได้มีแพนนค่ะยังไม่ได้มีแพนเราไม่ชมโต์ภาอย่างนั้นแล้วคนก็แซวเลยค่ะว่าผุ่ไม่ชมนวแล้วนะจะเป็นแม่ค้าอยู่หรอเป็นตายแล้ว โอ้ยยังมีคนรวยกว่าเราเยอะค่ะอันนี้ยังจุ๊บไยังไม่ได้รวย <c oughs> คือก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ารวยไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ยังก็ชอบอ,ะอ่ะอชอบขายของแล้วก็มันก็คือชมเหมือนได้ทำเองอะไรเงี้ยที่มันนอกเหนือจากงานตรงเนี้ยที่มันไม่ใช่งานแสดงอะไรเงี้ยก็ เหมือนถ้าเราเราได้ได้ปั้นธุรกิจได้ทําอะไรขึ้นมามันก็เป็นความภูมิใจอีกแบบหนึ่งคือมันก็ออกมาจากอีกโซนหนึ่งที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้เริ่มต้นแล้วแบบมันหาเงินได้มันทําเงินได้มันก็ภูมิใจเออมันก็ช่วงว่าแม่ค้าทุกคนเข้าใจฟิลเออเวลาทาอะไรมาแล้วแบบเออมันขายได้แล้วมันแบบเออมันชื่นใจออยนี่ก็ไปเปิดร้านิดกคณะถ้าคอะเป็นนักธุรกิจนั่นนู่นนี่เอาไม่ชมมาเป็นเปิดธุรกิจเพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆชมก็อินสไปจากจากคุณน็อตน,นะออจากคุณน็อตเพราะว่าก็ออแกก็แบบก็ก็เป็นเป็นเป็นศาสตร์เป็นอะไรที่เขาแบบคุ้นเคยกว่าเราเยอะอะไรเงีเออ้ยแต่ว่าจริงๆด้วยอินเนอร์ด้วยเนเจอร์ nature, ชมคิดว่าชมก็มีในตัวเพียงแต่ว่าวิาวธีการแบบเอ็กซิคิวชัหรือว่าการที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมาย 1, 2, 3, 4อะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง ขอคําแนะนาําขอวิชาจากแกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบอกบางธุรกิจก็ทําร่วมกันไหมคะเห็นมีชื่อร่วมกันอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้มีส่วนเลยเออเพราะว่าเหมือนสื่อธุรกิจเขาก็ไปลงว่าแบบมันเป็นชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจร่วมกัน,กน,กนคือจริงๆมีชื่อแต่ว่าชมก็ไม่ได้ค่อยมีส่วนในการแบบบริหารอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะก็เป็นเป็นเป็นของคุณน็อตมากกวา่าอย่างไรเป็นค้าที่มีหน้าร้านไหมไม่มีค่ะยังมา แล้ะจ่ายคิการแม่ยังไม่มีแพนยังไม่มีแันที่จะมีหน้าร้านเพราะว่าชมว่ามันเอ่อหรว่าไม่มีหน้าร้านก็ไหวแล้วไม่ใช่ลู่สาวไม่ชมไม่ไหวแล้วเท่านี้ก็ไม่ไหวแม่ไม่เราแม่ก็คิดว่าตอนนี้ด้วยกระแสอะไรหลายๆอย่างโดยเรื่องขอพฤติกรรมคนอะไรเงี้ยมันออนไลน์มันก็ค่อนข้างจะตอบตอบตอบโจทย์กว่าอเงี้ยแล้วก็การมีหน้าร้านก็แปลว่าเราก็ต้อง มีเออแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้องแมเนจเยอะขึ้นอีกอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งสถานที่ค่าเช่าพนักงานแล้วก็สต็อกที่ก็ต้องมีแบบว่ารองรับตรงนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้มันเหนื่อยไหมที่ต้องโฮหลายอย่างอะไรเงี้ยงานเซ็นเตอร์ไหนจะรูปในบ้านอีกทะเลาะก็มันจะเหนื่อยไหมไม่สิสัสนะคเหนื่อยค่ะแมมันก็จะมีความแบบว่าเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรเพอร์เฟกหรอกถูกไหมคะเวลาเราแบบ สว regions, มหมวกหลายใบมันจะไม่ได้ดังใจเราไว้ทุกอย่างบางทีก็เหมือนตอนนี้เราต้อง here, โฟกัสอันนี้นะช่วงนี้ต้องโฟกัสลูกหรือว่าช่วงนี้ต้องไปเป็นดาราอะไรเงี้ยเออหรือว่าช่วงนี้ต้องมาเป็นแม่ค้าแล้วก็สลับไปตอนนี้ต้องไปเป็นอินฟูเน็ตไออะไรเงี้ยมันก็มันสวมหมวกหลายใบมันก็จะมีบางครั้งที่เหมือนตอนนี้เราไปเป็นอันนี้อยู่อีกอันหนึ่งก็อาจจะต้องชะงักหรือว่าชะลออะไรเงี้ง be งยอย eye ่างวันนี้รับบทดแม่ด้วยแล้วกดาราด้วยใช่ใช่เป็นดาราด้วยเป็นแม่ด้วย ไมเล้กไม่ได้คุยได้อะไรค่ะเพราะ่าเขาไม่ได้คัปเดไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลยตอนีเห็นข่าวสอนนั่นนู่นนี่มายกัไปเรื่อยคุชมไมีความเป็นห่วงไหคะก็เออจริงๆก็ ก็ผูกพันนะเนาะเออก็เรากร็รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าออไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอะหรือว่าออไม่รู้จะแนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็รู้เท่าทุกๆุกคนซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้ในทุกแงม่มุม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรเออเนึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องมีก็ก็ติดตามไปไปกับทุกคนอะไรเงี้ยอืมทร้างไหมคะว่าพี่ยูในไทยอันนี้อันนี้ชมไม่อันนี้ชมไม่ทราบลึกๆเราก็เปหัวคนนี้ก็จริงๆชมก็คืออยากให้ทุกคนแฮปปี้เนาะ อยากให้ทุกคนแฮปปี้แล้วก็เออก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบต้องทุกหรือว่าว้าวุ่นหรือว่าวุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเออค่ะเออค่ะนะจะ้บคุณครับอินสทาร์เน็ตทำยังไงจ้า